สวัสดีครับ สวัสดี FC พยา Channel นะครับ แล้วก็สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับผมสวัสดี ตอน4 โมงเย็นครับ เพชรวิษณุ นะเพชรวิษณุอยู่นี่ ออกสองคนนะครับ ออกสองใหม่วันนี้ ด่านทนมาจากขอนแก่นอีกเช่นเคยครับ2 เดือนผ่านไปกลับมาเจอกันอีกแล้ว นะครับ อาจารย์หม่อนใส่ เพชรพญาเหยิดนะครับ บ่ได้ติดไม้จักตัวนะครับเด้อบรรยากาศเฟืองหุ่น บ่ได้ติดไม้นะครับ ทั้งคุณขันแหละเพชรพญาเหยิดขันแหละ เหลือเพชรวิษณุนะครับยังอยู่ทั้งต้นนี่ ยังมันทำงานไปลุ่นน้ำกันครับผมพูดละอยู่มองรถอยู่พูดละ ไป เพชรพญาเหยิดครับอยู่กกสะแบงหน่อยข้างพุ่มนี่แหละ ส่วน เพชรวิษณุอยู่หลังต้นเสือกตัวนี้ นะครับอยู่หลังตัวนี้ กกศาสตร์ ขันทั้งสองแหละครับทำงานทั้งสองเหรอ หนึ่งกุกทั้งสองนะครับ เพชรพญาเหยิดสิเสียงกลางคืน ยันย่าน นะตัวนี้ของเพชรวิษณุ โอเค นี่ตอบเพชรพญาเหยิดอยู่ด้านหลังครับ นี่ นั่น มีขันตอบมีคู่ตอบ เพชรพญาเหยิดอยู่นี่ อยู่แถวโคกตาลมันนะครับเด้อ ไกลกันอยู่ โอ้ตัวนี้ก็ตะไล ทั้งบนกับสองตะไลครับทั้ง เพชรวิษณุ เอา ทั้งพี่กับสัตว์ตะไลอยู่นี่ แต่รู้สึกว่ามันไปกกบกไง ฮึบสัตว์ขึ้นแล้วปลายกกสาดบาดนี่มึง โอ้ยอยู่กกโอ้ยไปหากันเองโอ้ยเวียนอีกแล้ว พากันหนี โอ้ย ตัดหญ้าอยู่ข้างเสาไฟครับ โอ้ย นกน่ะคู่ใส่กันกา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 กอยู่ ก็บ่ได้ยินบาดนี้ โอ้ นะครับมอง กก สาดนั่น โอ้นกอยู่หันครับตัวนั้นตัวหนึ่ง นี่ผมใส่ไว้นี่ โอ้ นกน่ะซัดตะไลกันเป็นหวั่นๆ โอ้ย ฝนบางทีเขาเจ้า หน้าเขาเจ้าคือว่าหั่นล่ะ เอ้า สงสัยจะฝนตกแล้วครับบาดนี้ ลมแตกตุ่มๆ มาแล้วบาดนี้ โอ้ ตาย นกก็กำลังหลาย โอ้ย ฟ้ามืดครับ มีฮอดลุงกินน้ำ โอ้ย เพชรวิษณุเอาลงแล้วนะครับเด้อ ถือกระบอกพาครับว่าหั่น ใส่เอาว่า พวกนกมันไดนกคงแลนไปเบิ่ง โอ้ย ว่าเป็นหยังงาใหม่คือตุ่มต่ำตุ่มต่ำอยู่แนวเนี่ย ไปฮอดหน้าแหลมจิตรีดอยู่ครับ เอาขึ้นเบิ่งแล้วก็บ่ขันเลย เงียบไปเลย โอ้ย สิ่งนี้บาดเบิดนกสิเล่นนะ เหลือเสมาเพชรตัวเดียว มาลุ้นแต่นำไอ้พญาเหยิด เพชรพญาเหยิดเพิ่นเนี่ย นกเข้าต้นมานี่ก็เอาบ่เป็นมานี่ พู้นล่ะ นกยังยืนเฝ้าของเทิง นกเข้าต้นเรียบร้อยเลยครับ คนไทยก็บินออกซื่อๆ พลาดมหันต์เลยมื้อนี้ เอิ้นหานกใส่แล้วไปเล่นบาดนี้ ต้องได้ถือนกใหม่อีกตัวหนึ่งมาแกมแล้ว เหมือนกับเสมาเพชร
แต่ว่าดีแล้วมันบ่ตาย
โอ้ย เบิ่งครับ เบิ่งขน เบิดปีก หาง โอ้ย ปกตินกดินๆ โอ้ย หัวกะแตกบ่นั่น โอ้ย อีหลี <coughs> มึงดูเบิ่ง โอ้ หัวดำเบิดเอารถบาด เวรกรรมบาดนี่ หัวแตก โอ้ย ผิดพลาดแล้ว ผิดพลาดแล้วครับ โดนนะ เพชรวิษณุ โอ้ย พักอีกยาวเลยแบบนี้ โอ้ย ลูกจากนกแค่ๆ โอ้ย ไม่น่าเลยลูก ดี ไปเบิดปีก โอ้ย เกือบมันเอาไปหยำตัวนี้ ก็เว้าเด้อ เดี๋ยวมื้อหลังมึงต้องเจอ โอ้ย บางทีครับ จนซึมจนเศร้าไปเลย โอ้ย โอ้ย ปีกเบิด เบิดเส้นเลย โอ้ยเหลืออยู่พอจักเส้นนี่ ปีกมดครับ ตายแล้วพักยาวเลยบาดนี้ ไป พักครับ นกเล่นบ่เหลือแล้วบาดนี้ มื้ออื่นหานกใหม่มาแจม เสียมาเพชร ตัวลงเขาลงมาสตูนะครับเอาลงแล้ว อาจารย์หม่อนไม่บ่ลงให้ เพชรพญาเหยิดนะครับก็บ่สามารถที่ดึงรถเข้าต้นได้ ก็สมชื่อพญาเหยิดอีหลีครับ ขันหาบ่หยุด คันบ่เอานกเข้าต้น มีตัวหนึ่งเข้ามาพันบ่เอาเขาเข้าต้นนะ เขามาจ้องหน้าแล้วก็ ปล่อยเขาหนี เจอกันคลิปหน้าครับอาจารย์ <coughs> โอ้ ลืมเอาผ้าไปห่อตัวละ โอ้ โหล่ะนกป่า น่ะคู่อ่าง เกิดการเซ็ง <laughs> บ่เอาเขา เขาหัดต้นก็บ่เอาดิ
เอาไปง่อยทั้ง
<laughs>
หัวก็ขี่ยอดใส่หัวก็บ่เอาบ่เหียกบ่หยังเลย
ประสบการณ์ยังบ่มา
ยามใดมันสิขึ้นฟอร์ม
ห่างเป็น เท่าไรเดือนนะเอาไอ้ไม่สาว เพชรพญาเหยิด ก็บ่ทำงานเพชรวิษณุก็ โดน
ยามใดมันสิขึ้น
กะเว้าเขาหยุม โอ้ บ่ได้ตั้งกล้องไว้
เกือบสิ้นซื่อ
เกือบสิ้นซื่อจักยามได้สิได้ใส่อีกบาดนี้ ปีใหม่หลังปีใหม่ผมไปจัก <coughs> โอ้ยเสียดายเสียดาย มื้ออื่นหาเอียงละออกเอาตัวใดเนาะบาดเอานก ฝึกประสบการณ์บ่ มื้ออื่นหาฝึกประสบการณ์ออกดีกว่า
พระเอกของค่ายเอาออกพระเอกของค่าย เอาพระเอกของค่ายออก
<laughs> โอเคเสมาเพชร เจอกันคลิปหน้าอาจารย์ครับผมสวัสดีครับ เดินทางกลับ5 โมงกว่าครับ ไม่ตามเป้าหมาย